พยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุวิทยา พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัด ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร